สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวน
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ
โคกเดิมครับผม <laughs> ขี้ทรายอีกแล้ว นี่ครับเมื่อตอนบ่ายผมจิ้มไปตรงนี้ นี่มันโผล่อยู่นี่ข้างๆกันสองดอกเลยนี่ นี่ครับสองดอก นะครับมาโผล่นี่ อันนี้หลุมนี้น่าจะเป็นหลุมที่พ่อจิ้มไป นี่ครับสองดอก แล้วก็นี่ อีก นี่ดอกหนึ่ง
ก็จิ้ม
แล้วก็นู่นอีกดอกหนึ่งครับ
ไว้จิ้มหลายๆรอบ
แล้วก็นู่นดอกใหญ่
ไม่ได้จิ้มทีเดียวหมด
ได้จิ้มตลอดครับผม ถ้า พอจิ้มพกไหนตามไปซ้ำได้เลย <laughs> แรงอยู่ไหนนี่
ไม่มีถึงปวก
นี่ สักครู่ครับผม นี่ ดอกสวยๆ
ข้างล่าง
งาม
เป็นแบบสาย
เอามีดไปพอเอา
สายยาวนี่
นี่ครับ ที่ไม่มีการถึงปลวกครับผม สี่ดอกแล้ว โอ้ย น้ำ นี่ งามงาม ดอกอะไรครับนี่ ดอกใหญ่ นี่ สวยๆเลย นี่ครับผม ดอกสวยจริงๆ โอ้ยน้ำทิ่ม นี่ครับโอ้ ได้6-7 ดอกครับผมไป นี่ครับกลางค่ำกลางคืน ตัวเบลเลอร์เทอร์เลยเทียบกับนิ้ว นี่ครับ ตัวสีเขียวเลยครับเขียวมรกตเลยครับนี่ ครับกลางค่ำกลางคืนครับระวังครับเข้าป่า ไปตบทางไป เราเจอกัน <laughs> บ๊ายบาย นี่ครับมาดู เห็ดตับเต่า นี่อีกฝูงหนึ่งแล้วไม่อีกฝูงอีกหมู่หนึ่งครับ แต่หมู่นี้ดอกใหญ่แล้วครับดู ใหญ่ไม่ใหญ่ดูครับโอ้โห นี่ เทียบกับมือนี่ ดู หอยทากกินยังเมามันแล้วครับ ข้างบนมันโดนแทะหมดละ เยอะครับเห็ดตับเต่า ไป ครับหาดูเห็ดโคนดีฝ่า ส่องไกลๆมันถึงจะเห็นขาวๆครับผม โคกเห็ดทั้งนั้นเลยครับนี่ แต่มันขึ้นไปแล้วครับจุดที่แล้ว เอ๊ะแมงป่องอีกแล้ว หมุดลงรูไปแล้วครับ แมงป่องช้าง โคกนี้ก็โคกเห็ด
ตัวอะไรอ่ะ
แมงป่องช้าง ไป หาดูเห็ดโคนกันดีกว่า
แม่นอนแล้วเหรอ
นี่ครับ สรุปผลงาน ได้แค่หมู่เดียวนั่นแหละครับ น่าจะหมดชุดแล้วครับ โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วเจอกัน
ไอ้เต้าโห
สวัสดีครับ